สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่าง ยูเวนตุสจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านยูเวนตุสเป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งลูกขาวครับ จะลงเตะที่สนามอาริอันสเตเดียมเวลาตี 2ตรงของค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านยูเวนตุสเพิ่งตกรอบเพลย์ออฟเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับจากฝีมือของ PSV ไอน์โฮเฟน แต่ปีนี้ยูเวนตุสมาพร้อมกับทีมที่สร้างใหม่ และมีวินัยมากครับการมาถึงของอีกอร์ทูดอร์ได้เปลี่ยนมุมมองของยูเวนตุสไปอย่างสิ้นเชิงครับ ซึ่งทำให้ทีมเริ่มต้นฤดูกาลในซีเรียอาได้อย่างแข็งแกร่งโดยชัยชนะ 3 นัดรวดติดต่อกัน ล่าสุดก็เป็นการชนะในเกมยากเหนืออินเตอร์มิลานมา4-3 การเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ก็เป็นไปอย่างเด็ดขาดครับโดยได้โจนาธานเดวิดซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการทำประตูส่วนโลอิสโอเปนดาก็เพิ่มความเร็วและความยืดหยุ่นในเกมรุกครับ ส่วนทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมเยือนนั้นเดินทางมายังตูรินด้วยความมั่นใจครับแต่ก็มีความระมัดระวังด้วยนะครับเพราะลูกทีมของควัตเริ่มต้นฤดูกาลในบุนเดสลีกาได้อย่างสดใสครับโดยไซอูกิลาซี่ยิงไปแล้ว4ประตูใน3นัดแรก วิสัยทัศน์ของยูเลียนบรันต์และพลังของเฟลิกซ์เอ็นเมชาช่วยเพิ่มความหลากหลายในแดนกลางขณะที่คาริมอเดเยมี่และมักซิมิเลียนไบเออร์ก็เป็นสำรองที่มีคุณภาพครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ จากการเริ่มต้นฤดูกาลที่แข็งแกร่งความสมดุลทางด้านเทคนิคและความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านทำให้ยูเวนตุสดูดีกว่าในการเก็บ3แต้มแม้ว่าเกมรุกของดอร์ทมุนด์ยังคงเป็นอันตรายแต่ก็น่าจะเบียดไปได้ในท้ายที่สุดครับ เกมนี้ที่จะให้บอลต่อครับเห็นคุณเลือกเชียร์ยูเวนตุสเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ